สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้องมาทำคลิปตอบคำถามเนาะมีพี่ๆถามมาว่า คุณต้อมใช้ปุ๋ย PRM อยู่ใช่ไหม แล้ว PRM มันคืออะไรทำไม คุณต้อมไม่เห็นพูดเรื่อง ระบบดูแลต้นไม้แบบ PRM เลย ก็เดี๋ยววันนี้ตอบให้ฟังเนาะโดยรวมว่า PRM คืออะไรดียังไง แล้วทำไมต้อมถึงเลือกใช้ระบบการดูแลต้นไม้แบบ PRM เนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ตามรับฟังนะเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็ที่เห็นในแปลงที่ถ่ายอยู่ตลอดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแปลงฝรั่งแตงโมที่ทำขึ้นค้างแบบนี้แล้วก็เฟิร์นหงมีด้านหลังแล้วก็หงเป่าสือแปลงที่ทำ สาวอยู่หงจ้นสือที่ปลูกใหม่เราใช้ PRM ทั้งหมดณตอนนี้ตอบได้เลยว่าใช้แค่ระบบเดียว แล้วก็ PRM คืออะไร PRM คือนวัตกรรม ต้องเล่าก่อนว่าช่องต้อมเนี่ยชื่อช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองอะเนาะ คือ PRM เนี่ย จัดว่ายังไม่เป็นยังไม่ใช่เกษตรอินทรีย์แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเกษตรอินทรีย์บ้านเรามันทำ มันทำได้ยากมากอะอินทรีย์คืออะไรอินทรีย์คือ no เคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคมีหมายถึงปุ๋ยด้วยนะปุ๋ยด้วยนะที่ห้ามใช้เลยอันนั้นจะเป็นอินทรีย์แล้วก็จะต้องมีแนวกันลมมีแหล่งน้ำของตัวเองมีการพักน้ำเพื่อไม่ให้ปนเปื้อนจากภายนอกซึ่งถ้าใครทำเกษตรที่เป็นเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์สเกลใหญ่ๆต้องว่าค่อนข้างยากแต่ถ้าปลูกกินปลูกในบ้านอะไรเงี้ยแล้วทำทำอินทรีย์ที่เราบอกว่าเกษตรอินทรีย์ใช้แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะทำได้แต่จริงๆแล้วมันก็จะถูกปนเปื้อนด้วยแนวกันชนเราไม่มีแปลงเราติดแปลงอื่นติดบ้านอื่นที่ยังใช้เคมีแหล่งน้ำไม่ได้มีแหล่งน้ำที่พักน้ำของตัวเองอันนี้ก็ ก็จัดว่าในประเทศเราเนี่ยเกษตรอินทรีย์มันแทบจะจะไม่มีเลยเพราะว่ามันยังมีการปนเปื้อน ถึงจะมีก็ทำได้ยากเนาะแล้ว PRM คืออะไร PRM เป็นนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมมี มีมี มีหัวใจหลักอยู่สองอย่างก็คือโซคอน โซคอนเป็นอนินทรีย์วัตถุเหมือนเป็นแร่ธาตุอะแต่ผ่านผ่านกระบวนการ ในการ ผ่านเทคโนโลยีเพื่อให้ได้อนินทรีย์วัตถุหรือแร่ธาตุตัวนี้มาใส่ให้กับต้นไม้แล้วก็เป็นส่วนผสมของของวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำและสูตรแห้งที่ต้องใช้อยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คืออะมิโนอะมิโนเนี่ยซึ่งเป็นอะมิโนของอาจารย์ตีเองเนาะเป็นกลุ่มที่ใช้ออกซิเจน ซึ่ง PRM เนี่ย มันมันดีกว่าน้ำหมัก ปุ๋ยหมักอะไรยังไงเนี่ยเราจะไม่เทียบกันอันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันแต่ที่ต้องมาใช้ PRM จริงๆแล้วก็คือ สูตรที่ต้องใช้อยู่ฟื้นฟูดินสูตรน้ำและสูตรแห้งเนี่ย มันได้ผลไว เพราะว่าใน PRM ยังต้องใช้ ปุ๋ยเคมีเป็นเป็นสารตั้งต้น เป็นตัว starter ยังใช้ยูเรียเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์แตกตัว แต่เราจะปฏิเสธสารเคมีแทบทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง แม้กระทั่งยากันเชื้อรา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ สารจับใบเราก็จะไม่ใช้ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นเกษตรปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเอาพืชผลของในสวนต้อมเนี่ยไปส่งตรวจยังไงก็ไม่เจอ ยังยังไงก็ไม่เจอสารเคมี เพราะต้อมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย ต้องแยกให้ออกก่อนว่าสารเคมี กับปุ๋ยเนี่ยมันคนละอย่างนะ สารเคมีปุ๋ยเนี่ยเป็นองค์ประกอบทางเคมีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย อย่างยากำจัดหญ้า ยากำจัดวัชพืช หรือยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้จะคนละอย่างกัน ปุ๋ยสามารถใช้ได้ แต่การใช้ PRM เนี่ยเป็นการทำให้เราใช้ปุ๋ยได้มีประสิทธิภาพแล้วประหยัดต้นทุนมากๆ อย่างสมมุติว่า เราใส่ เราใส่ปุ๋ยในแปลง ถ้าเป็นฝรั่งอะไรพวกนี้เนาะ เราก็จะใช้พวก แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือสูตรเสมอที่พี่ๆใช้กันอยู่ ต่อไร่มันจะใช้ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ หนึ่งกิโลต่อ อ่า หนึ่งกระสอบต่อไร่ แต่ถ้าใช้ในระบบ PRM นะ ลดต้นทุนไปประมาณต้องให้เลยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งหนึ่งกระสอบเนี่ย เราใช้ตัว ตัวปุ๋ย ตัวที่เป็นแม่ปุ๋ยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยูเรียหรือ สิบหก เสมอ สิบห้า เสมอ หรือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แค่ หนึ่งกิโล แล้วก็ใช้โซคอน หนึ่งกิโล แล้วก็ใช้อะมิโนเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เนาะ ผสมน้ำแล้วก็คลุกเคล้ากัน วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้ง เทียบเท่ากับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยเนาะ มันคือวัสดุฟื้นฟูดิน ยิ่งใส่ดินยิ่งดีขึ้น เพราะเบสที่เราใช้เป็น เป็นขี้วัว เป็นมูลสัตว์เคี้ยวเอื้อง เพราะอะไรที่ต้องใช้เป็นมูลสัตว์เคี้ยวเอื้อง ก็เพราะว่า ใน ขี้วัว ขี้หมู ขี้หมูนี่ไม่ได้ ไม่ได้ ขี้วัว ขี้ม้า ขี้ลา ขี้ล่อ อันเนี้ยใช้ได้หมด ขี้ช้างก็ได้นะ ขี้ควายก็ได้ ที่เราใช้ มูลของสัตว์เคี้ยวเอื้องพวกนี้ เพราะว่าเราจะใช้ ตัว เซลโลโมนาดเนี่ย หรือ จุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่มันทำหน้าที่ย่อยแป้ง ย่อยไฟเบอร์ที่เป็นเส้นใย เวลาวัวควายกินหญ้ากินใบอะไรพวกนี้ที่เป็นเส้นใยอะเนาะ ตัวเซลโลโมนาดพวกนี้มันจะไปย่อยแป้งพวกนี้เป็นเล็กๆเล็กๆแล้วได้เป็นอะมิโนเป็นฮิวมิกที่พร้อมใช้งานกับต้นไม้ ซึ่งมันใส่กับต้นพืชเนี่ยมันช่วยบำรุงดินด้วย แล้วก็ยิ่งใส่ดินยิ่งดี ยิ่งใส่ยิ่งใส่ยิ่งใช้น้อยลง จึงเป็นที่มาว่ายิ่งใช้ดินยิ่งดี เรายิ่งประหยัดต้นทุน ตอนเนี้ยลดค่าปุ๋ยยานะ เท่าที่เก็บสถิติอะ ลดลดค่าปุ๋ยไปเลยในแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอินทรีย์ด้วยนะ คืออินทรีย์เนี่ยการใส่ขี้วัวหนึ่งกระสอบเนี่ย ขี้ ขี้วัวอาจต้องตีต่ำๆเลย ขี้วัวหนึ่งกระสอบ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนะ ถ้าเรามาทำแบบ PRM เนี่ย อ่า ในพื้นที่หนึ่งเราต้องใส่ขี้วัวกี่กระสอบ แต่เราใช้น้อยมาก เนี่ยที่ต้องใส่อยู่เนี่ยนะ ในในผักในหญ้าอะไรพวกเนี้ยใช้แค่นี้เลย วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งอย่างเดียว แล้วก็มีวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำ คือปล่อยมาผสมกับน้ำเนี่ย มันทำให้ลดต้นทุนไป ตีต่ำๆเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้นไม้เราแข็งแรง ต้นไม้เราแข็งแรง ดูใบฝรั่งน่อมนะ เนี่ยนะ ทำเด็ดให้ดู มันต้านทานโรคอ่ะ ใบมันเขียวเข้ม แล้วเขียวแบบ เขียวแบบธรรมชาติอ่ะ ไม่ได้เร่ง ถ้าใครใส่พวก อะไรอะ ยูเรียอย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็นการเร่งและทำให้พืชเราบวมน้ำ พอชะบวมน้ำเกินเนี่ยมันล่อแมลงแล้วแมลงชอบแล้วพืชอ่อนแอ อันเนี้ยใช้ PRM อย่างเดียวเห็นไหม ใบใส เอามือล่อข้างหลังเนี่ยเห็น เห็นรอยนิ้ว เห็นความแก่ง ใบเป็นขน มันเงา ทำให้โรคแมลงไม่กวน แมลงศัตรูพืชนะ มีถามว่ากินไหม มีกินอยู่บ้างเนี่ย แมลงค่อมเนี่ยระบาดโคตรหนักเลย แต่กินแค่นั้น นิดๆหน่อยๆก็ไป เพราะว่า พืชเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่มาของต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ PRM ทั้งหมด เพราะว่า ยุ่งยากน้อยกว่า ตอนทำอินทรีย์นะ ตอนทำอินทรีย์ต้องไม่ได้โจมตีนะ ใครทำอินทรีย์ก็ทำไป คือมันแล้วแต่ แล้วแต่ความถนัด แต่ต้องคิดว่าต้องใช้ PRM แล้วมัน มัน มันโอเค มัน มันลดขั้นตอนลดงานไม่ได้เยอะเลย ทำอินทรีย์นะ หมักอะไรบ้าง ปุ๋ย สูตรน้ำ น้ำมงน้ำหมัก โห เตรียมไม่รู้กี่สิบสูตรกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวเนาะ แล้วก็ขี้วัวเนี่ยหมักก็ต้องนาน ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด วันอย่างต่ำ บางที่ก็บาง บางสูตรนี่สองเดือน แต่ PRM เนี่ยหมักแค่ห้าวัน หมักวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งเนี่ยห้าวัน แล้วเปิดให้แอมโมเนียมมันระเหยออกให้หมด จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชเราใช้ได้เลย แล้วเห็นผลไว เห็นผลเทียบเท่าปุ๋ยเคมีเลยด้วยซ้ำ คือเนี่ย แล้วพอยิ่งใส่ไปนานๆ ต้นไม้เราก็แก่ง สภาพดูดิ เห็นไหม อุโมงค์ ฝรั่งต้อม ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น แล้ว PRM สูตรของอาจารย์ตีเนี่ย ไม่ได้ส่งเสริมให้แต่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว อาจารย์จะย้ำเสมอว่าสิ่งสำคัญเลยคืออย่าปอกเปลือกเปลือยดิน คุมฟางห่มดิน การทำเกษตรแบบ PRM เนี่ยเป็นการเลี้ยงดิน เป็นการสร้างหน้าดินใหม่ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์จุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน ซึ่งจะช่วยเราทำงานตลอดเวลา เขาจะช่วย เขาจะอยู่ในดินแล้วก็ช่วยเราทำงานตลอดเวลา ยิ่งทำให้เราลดงานได้ ได้เยอะขึ้น เราก็ไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น ต้องก็ปลูกพืชอย่างอื่นไปด้วย ปลูกผัก ปลูกถั่ว ปลูกนู่นปลูกนี่ อ่ะ ฝั่งนี้มาเริ่มแล้ว เป็นแปลง เป็นซุ้มอุโมงค์ไผ่ เนี่ยนะ เพราะว่าเราดูแลเขาน้อยลงโรคแมลงกวนน้อยลง แล้วอาจารย์ก็จะสนับสนุนให้เราปลูกพืชแบบร่วมผสมผสาน เพราะว่าถ้าเราปลูกฝรั่งอย่างเดียวใช่ไหมปลูกฝรั่งอย่างเดียวกว่าฝรั่งจะได้เก็บผลผลิตใช้เวลากี่กี่เดือน หกถึงแปด เดือนถึงจะเริ่มห่อได้ ก่อนหน้านั้นเราก็เอาพืชอื่นมาแซมเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ เอามาเลี้ยงชีพเราก่อน ซึ่งมันโดนมันโดนมันมันโดนกับความรู้สึกต้อมว่าจริงๆเกษตรควรเป็นเกษตรที่ผสมผสานแล้วก็ ทุกสิ่งทุกตารางเมตรของดินของน้ำอะไรพวกนี้ มันจะต้องได้ประโยชน์สูงสุด นี่แหละจึงเป็นที่มาที่ต้องเปลี่ยนมาใช้ PRM ทั้งหมดของแปลง แล้ว ผลผลิตของสวนต้อมนะรสชาติดีมาก คือ มันไม่ได้ถูกเร่งอะแต่มันเจริญเติบโตได้แบบเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกว่า ทำให้ต้นสมบูรณ์ ต้นทำให้ต้นสมสมบูรณ์สุดขีดแล้วก็ได้ผลผลิตที่มันเป็นรสชาติของธรรมชาติที่เป็นฝรั่งหวานด้วยธรรมชาติจริงๆไม่ได้ถูกเร่งฝรั่งส่วนมากที่เรากินทุกวันนี้ในท้องตลาดนะเคี้ยวนี่อย่างกับมันแก้วเลยจริงๆไม่มีรสชาติมีแต่น้ำกับกากเฉยๆ เนี่ยเนาะคลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังองค์รวมก่อนว่า PRM คืออะไร PRM เป็นนวัตกรรมนะครับ PRM ไม่ได้ให้กับอ่า มันไม่ไม่เหมือนตรงกับกับอินทรีย์ตรงที่มันใช้เวลาระยะเวลาน้อย ถ้าใครทำเชิงพาณิชย์นะแล้วมาทำ PRM นะตอบโจทย์ลดต้นทุน เห็นผลไว ยิ่งใช้ดินยิ่งดีงานน้อยลง พอลดต้นทุนได้แล้วทีนี้กำไรเหลือแล้ว ต้องถึงมาสนับสนุนให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ยเปลี่ยน เอ่อลองมาใช้พี่ๆที่ที่อยากใช้นะไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งแปลงแบบต้องก็ได้อาจารย์บอกเสมออาจารย์ตีบอกเสมอว่าทดลองแค่สามต้นห้าต้นเอาต้นที่มันโทรมสุดๆลองให้เห็นก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนใจหรือค่อยมาดูอีกทีว่ามันได้ผลอย่างที่เราพูดหรือเปล่า ต้อมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการขายอะไรพวกนี้ทั้งนั้นต้อมคิดว่าต้อมใช้แล้วมันได้ผลดีต้อมเลยมาบอกต่ออันนี้คลิปนี้ขออนุญาตเล่าเป็น อี พี แรกสำหรับการปลูกฝรั่งดูแลด้วยระบบ PRM เนาะเป็นให้เห็นภาพกว้างๆเดี๋ยวต้อมจะทำเป็นซีรีส์ว่า จะเล่าย่อยแล้วก็ลึกไปเรื่อยๆพยายามจะสื่อสาร ต่อจากที่อาจารย์ ต้องมาไป take course มาต้องคือไปโรงเรียนการปลูกทุเรียนระบบ PRM มาอาจารย์ไม่ได้สอนแค่ใส่ปุ๋ยยังไงทำใบยังไงทำดอกยังไงอาจารย์สอนถึง ลักษณะธรรมชาติของต้นไม้ เราไม่ใช่ต้นไม้เราอย่าไปคิดแทนเขาแต่เราต้องเข้าใจเขาว่าต้นไม้ต้องการอะไร ถึงจะทำให้ พืชเราเนี่ยสมบูรณ์และแข็งแรงแล้วก็เลี้ยงต้นพืช วันหนึ่งพอเขาให้ผลผลิตนั่นแหละผลผลิตจะมาเลี้ยงเรา เนาะคลิปนี้เอาเป็นเปิดกว้างๆก่อนแล้วก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวต้องมาไล่ตอบว่าคืออะไรทำยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไง เนาะเดี๋ยวจะทยอยออกมาช่วงนี้ก็จะเล่าเรื่อง PRM เยอะหน่อยเพราะว่า พิสูจน์แล้วใช้กับตัวเองแล้วหกเดือนนี้แบบ อย่างที่เห็นเลย นี่อ่าแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางแสงที่ทำ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งและสูตรน้ำต้องใช้อยู่แค่สองสูตรนี้เลย ใช้แค่นี้เลย แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามช่วง ตามตามช่วงอายุพืชเข้าไป เนี่ยเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว พยายามจะเล่าให้ฟังทุกมิติเลยแล้วก็จะพาดูด้วยว่าหลังจากที่ใช้มาแล้วหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย มัน มันเป็นยังไงมันมันดียังไงคือแม้กระทั่งดินที่ไม่ได้ปรุงอ่ะ ดินที่ไม่ได้ต้องมาเติมแกลบเติมอะไรคลุมฟางห่มดินราดด้วยวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งแล้วก็ สเปรย์น้ำด้วยวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำ ไว้สักห้าวันเนี่ยต้อมปลูกผักสลัดได้เลย นะ นี่เพิ่งตัดไป อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะนี่เริ่มโตแล้วก็ล็อกนู้นจะเป็นเคลใบหยิก อันนู้นเป็นถั่วฝักยาวทีเนี้ยในแปลงฝรั่งต้อมก็จะไม่ใช่มีแค่ฝรั่งอย่างเดียวแล้วนอกจากเราจะได้ได้ได้รายได้เสริมจากผักเล็กผักน้อยพวกนี้หรือได้กินผักเล็กผักน้อยพวกนี้แล้วเนี่ย การปลูกพืชร่วมกันหลายๆอย่างแบบนี้ทำให้ระบบนิเวศดีขึ้นต้นฝรั่งต้อม เนี่ย แมลงไม่กวนเลยไม่ต้องทำอะไรเขาเลย ให้สูตรแห้งอาทิตย์ละสองอาทิตย์หนึ่งครั้งสูตรน้ำก็มีเวลาก็อาทิตย์ละครั้งถ้ามีเวลาบ่อยหน่อยก็ให้ทุกวันยังได้เลยแต่ถ้าไม่มีเวลาก็อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งใส่ไปกับระบบน้ำทุกอย่างดีขึ้นดินดีขึ้นโฮมฟางคุมดินอย่าขาดแค่นั้นเอง โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวพาดูแบบละเอียดทุกขั้นตอนใครมีข้อสงสัยตรงไหนเดี๋ยวทำคลิปตอบกันเลยโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ